สวัสดีค่ะทุกคนเขานิยมทำชา cold brew กับนมกันใช่ไหมคะเปิ้ลน่ะมีชาอยู่แล้วก็คือชาตัวนี้เป็นชาดำนะคะเปิ้ลซื้อมาจากมาเลเซียค่ะก็เลยจะใช้ชาดำตัวนี้เลยกับนมไซส์นี้นะคะเปิ้ลไม่ได้ใช้ไซส์ใหญ่นะเอาแค่นี้พอจะได้ทดลอง โอ้โหได้มาเยอะนะเนี่ย สวยมากนมไซส์นี้มันแปดร้อยนะเปิ้ลก็จะใช้ไปประมาณสักสี่ถุงกลิ่นหอมมากเวลาเราทำ cold brew เขาให้ใช้ชาแบบนี้แล้วก็ใส่ลงไป อันนี้หนึ่ง เปิ้ลใช้ทั้งหมดสี่ซองนะคะสำหรับใครที่อยากได้ความเข้มข้นเพิ่มขึ้นก็เพิ่มจำนวนซองก็ได้นะคะเราก็จะแช่แบบนี้ทิ้งไว้หนึ่งคืนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาชิมกันค่ะว่ารสชาติเป็นยังไงนี่ค่ะทุกคนชา cold brew กับนมของเปิ้ลนะคะที่ใช้ชาดำจากมาเลเซียไม่ได้ครบยี่สิบสี่ชั่วโมงนะคะแต่ว่าเปิ้ลอดใจรอไม่ไหวแล้วเอาออกก่อนเนาะ
สีมันเปลี่ยนไหม
สีมันเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆค่ะทุกคน เปิ้ลใช้แค่สี่ซองเองนะ มันก็มีความเป็นกลิ่นชาดำนะคะเพราะว่าอันนี้เปิ้ลใช้เป็นชาดำดูสีค่ะ เนี่ยสีเขาจะออกเป็นเหมือนแบบนมนมน้ำตาลนิดๆอะค่ะ นี่เป็นแบบนี้เลย แต่มีกลิ่นของชาดำค่ะ อืมมันเหมือนชาจริงๆทุกคนตอนกินอ่ะรสชาติก็คือเป็นนมแบบนมจืดนะคะแต่ว่าตอนที่แบบว่าสัมผัสลิ้นแล้วกลืนลงไปอ่ะมันเหมือนเรากินน้ำชาจริงๆอะค่ะชานมที่ไม่หวานแต่กลิ่นหอมแต่กลิ่นของชาของเปิ้ลอะมันจะออกไปเหมือนแบบซีลอนหน่อยๆอะค่ะรสชาติเหมือนชานมซีลอนไม่หวานวิดีจังเลยอะ ดีมากทุกคนทำแบบนี้ง่ายเนาะแล้วเอาไว้กินขนมยามบ่ายอะว่าดีจังเลยชอบชอบเดี๋ยววันหลังก็จะทำอีกแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนมีชารสอื่นๆก็ลองดูได้นะคะเปิ้ลว่าน่าจะเปลี่ยนได้ถ้าอยากจะเข้มกว่านี้เปิ้ลว่าเพิ่มเป็นห้าซองค่ะเปิ้ลใช้ไปสี่ซองแต่หอมมากละมุนมากเป็นกลิ่นซีลอนดีๆ